รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สร้างเมืองที่คิดดีคิดดีคิดดีแล้วทำความดีงามให้โลกนี้พวกเรามาคิดไปก้าวไปร่วมแรงร่วมใจ ใจเดียวกันให้มันดี สร้างเมืองที่คิดดีคิดดีคิดด้วยหัวใจโลกน่าอยู่ขึ้นกว่านี้ เริ่มต้นที่เมืองของความคิดดี คิดดีแลนด์
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมสัปดาห์นี้เป็นตอนที่สามที่เรายังคงนำเสนอกิจกรรมข่าวสารของวัดหนองแวงตำบลทุ่มอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษเกี่ยวกับกิจกรรมการทำบุญทอดกฐินสามัคคีประจำปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกและพิธีบวงสรวงยกเสาเอกเสาโทเพื่อสร้างมหาวิหารวิริยพันธ์ค่ะเดี๋ยวเราไปติดตามข่าวสารพร้อมๆกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมสัปดาห์นี้เป็นตอนที่สามที่เรานำเสนอความรู้สึกความสุขความสนุกสนานของคณะสายบุญแต่ละสายที่เดินทางมาร่วมกันทำบุญทอดกฐินสามัคคีประจำปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกที่วัดหนองแวงตำบลทุ่มอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า และวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก มาฝากคุณผู้ชมให้ได้ชมบรรยากาศกันค่ะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่วัดหนองแวงนะคะ วันนี้เรามาทำอะไรกันจ๊ะ
วันนี้เริ่มต้นนะคะ ต้องเริ่มต้นก็คือ บวงสรวงท้าวเวสสุวรรณ
อ๋อช่วงเช้านะคะ ก็ในช่วงเช้าเนี่ยเราก็มีพิธีบวงสรวงนะคะท้าวเทพสุวรรณแล้วก็ปีนี้ปีนี้นะคะเราก็ได้ท่านเอ่อเศรษฐีใจบุญนะคะดรไพโรจน์นะคะ จากบริษัทวิริยะนะคะ เจ้าของวิริยะนะคะ ท่านรวยแล้วก็ใจบุญนะคะเอากำไรส่วนหนึ่งนะคะ มาทำนุบำรุงพระพุทธศาสนานะคะ มาเอ่อสร้างอะไรนะ
สร้างวิหารนะคะ
สร้างวิหารนะคะ ให้วัดหนองแวงตำบลพุ่มนะคะ
สามสิบล้าน
จังหวัดศรีสะเกษกี่ล้านนะจ๊ะ
สามสิบค่ะท่านออกคนเดียวเลยนะคะ
สามสิบล้านค่ะสามสิบล้านนะคะ ขอขอบคุณท่านเศรษฐีใจบุญนะคะดรไพโรจน์นะคะ จากบริษัทวิริยะนะคะ ปีนี้นะคะเราไม่เอาโต๊ะจีน เพราะว่าเราเอาวัตถุดิบลงครัวมาจากตลาดสดห้วยขวางนะคะ โดยเจนุชเจ๊พานะคะ เจนุชเป็นคนเตรียมวัตถุดิบทั้งหมดนะคะ แล้วก็เจ๊พาเป็นแม่ครัวกิติมศักดิ์นะคะ ร่วมกับแม่ครัวอีก สามสิบ ชีวิตนะคะ ร่วมกันทำโต๊ะจีนรอบกลางคืน แล้วก็อาหารเช้าอาหารเที่ยงสำหรับรับแขก แล้วก็อาหารเปิดโรงทานอีกหลายเมนูนะคะ ขอขอบคุณนะคะ ญาติโยมผู้มีจิตเป็นกุศลทุกท่านนะคะ หลอมรวมดวงใจเป็นดวงเดียวกันนะคะ เราก็มัดรวมหัวใจเราที่จะทำนุบำรุงพระพุทธศาสนานะคะ เราก็นำปัจจัยที่เราได้มาจากการทำมาหากินของเรานะคะ ส่วนหนึ่งเนี่ยมาช่วยร่วมทำบุญนะคะ
ครับสวัสดีนะครับ พุทธศาสนิกชนนะครับผู้ใจบุญใจกุศลทุกท่านนะครับ วันนี้ทีมงานของสายบุญคณะกรุงเทพศรีสะเกษนะครับ วัดหนองแวงนะครับ อำเภอเมืองตำบลทุ่ม จังหวัดศรีสะเกษนะครับก็ได้นำสายบุญที่ท่านเห็นอยู่ตรงนี้ มาร่วมบุญกุศล ในการทอดกฐินสามัคคี วัดหนองแวงของเรานะครับ ซึ่งตรงนี้ฐานะสายบุญของกรุงเทพศรีสะเกษก็ได้ร่วมกันทำบุญ เพื่อ บูรณะปฏิสังขรณ์วัดหนองแวงมาโดยตลอด จนฝ่าจะแล้วเสร็จ วันนี้ก็ได้คณะทัวร์ทุกๆท่านที่มาร่วมบุญในการเดินทางในวันนี้จำนวน สิบสี่ บัตร ที่ได้มาร่วมบุญในการทอดกฐินสามัคคีในวันนี้นะครับก็ขออนุโมทนาบุญทุกๆท่านทุกๆสายทุกคณะ ให้ได้บุญจงประสบแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งใด ขอให้สมความปรารถนา คิดสิ่งใด ขอให้ได้มา ขอให้ทุกท่านโชคดีทุกๆคน
คณะสายบุญของเรานะคะ มาที่วัดหนองแวงนะคะศรีสะเกษนะคะ มาทำบุญประจำปีนะคะ งานกฐินทอดกฐินประจำปีที่วัดหนองแวงนะคะ ประจำปีทุกปีเลยค่ะ เรามาตั้งแต่วัดเนี่ยยังไม่มีอะไรเลยนะคะ จนตอนนี้เวลาล่วงเลยมาเป็นสิบปีแล้วนะคะ จากที่ท่านเห็นนะคะศาลาก็เสร็จ อุโบสถก็เสร็จนะคะ เมรุเผาศพก็เสร็จศาลาใหม่ก็เสร็จนะคะ แล้วก็ยังมีอีกหลายอย่างที่พระครูเฉลิมนะคะ อยากจะทำให้วัดนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะ ท่านสายบุญทุกท่านนะคะ ที่ร่วมมือร่วมใจนะคะ แล้วก็หลอมรวมจิตใจของเรานะคะ มาร่วมทำบุญกับทางวัดหนองแวงในครั้งนี้นะคะ พวกเราห้วยขวางนะคะ วันนี้มากันทั้งหมดก็ สิบสาม คันรถบัสนะคะ มีจากหลายสายนะคะ แล้วก็รถตู้อีกประมาณ ยี่สิบ นะคะ ยี่สิบ คัน แล้วก็รถส่วนตัวมาเองด้วยนะคะ
ค่ะ พวกเราชาวคณะเอ่อมาจากลาดพร้าวสะพานสองนะคะเอ่อเรามากฐินที่นี่หลายครั้งมากนะคะแทบจะทุกปีเลยเนาะที่เรามากันมาตั้งแต่มาตั้งแต่ครั้งแรกที่โบสถ์ยังไม่เรียบร้อย และตอนนี้ปัจจุบันโบสถ์ของเราสวยงามมาก เรามากฐินด้วยใจที่เป็นกฐินสามัคคีของกลุ่มเราจริงๆนะคะ มีความสุขมากๆค่ะ แล้วก็อยากเชิญเอ่อเพื่อนๆหรือพี่น้องนะคะ ถ้ามีโอกาสลองมาเที่ยวที่วัดหนองแวงนะคะ มาเที่ยวกฐินที่นี่นะคะ ทุกๆปีค่ะ ขอบคุณค่ะ
กลุ่มของ มาจากตลาดเพชรสยามนะครับ ดินแดงนะครับ เพราะว่า กลุ่มนี้ รถมาบัสหนึ่งพอดี ทั้งทั้งซอยนะครับ ประชาสงเคราะห์ยี่สิบหกดินแดงนะครับ เพราะว่ามาร่วมทำบุญกฐินวันนี้ ที่วัดหนองแวงจังหวัดศรีสะเกษครับ
ดิฉันมาทำบุญที่วัดนี่นะคะ มาทำหลายปีแล้วค่ะ
เฮียเล็กด้านหน้าด้านหน้าไปอีกเดี๋ยวเดี๋ยวรถใหญ่จะจอดตรงนี้
เรามาจากกรุงเทพนะคะ ค่ะ รู้สึกว่าสบายใจมากเลย มาทำที่นี่ก็ตั้งเกือบสิบปีแล้วนะคะ
เฮียเล็กเว้นไว้นิดนึงเดี๋ยวแห่
ค่ะ มาทอดกฐิน <laughs> คนกรุงเทพนะคะ
สวัสดีค่ะ อันนี้เป็นนางรำจากบ้านโนนสำราญตำบลโนนสำราญอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนะคะ เป็นนางรำของกลุ่มแม่บ้านนะคะสองหมู่หมู่หนึ่งและหมู่สิบของบ้านโนนสำราญและบ้านโนนสำราญใต้นะคะ วันนี้ได้รับเกียรติจากหลวงพ่อให้มาลำบวงสรวงนะคะ หลวงพ่อรวยนะคะ วันนี้พวกเราก็ดีใจมากที่ได้มาในวันนี้นะคะและขอขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่ให้การต้อนรับเป็นอย่างดีนะคะ ขอบคุณค่ะ
คุณผู้ชมท่านใดมีความประสงค์ที่จะร่วมสร้างศาสนสถานของวัดหนองแวง ตำบลทุ่ม อำเภอเมือง จังหวัดศรีสะเกษสามารถติดต่อสอบถามตามเบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้ได้นะคะ ช่วงต่อไปเรามีเรื่องราวดีๆที่น่าสนใจนะคะ คุณผู้ชมโปรดติดตามค่ะ
ร้อยแปดพันเก้าเราคิดไป คิดหมดทุกเรื่องเปลืองหัวใจ ขอปล่อยทุกอย่างวางเอาไว้ คิดแต่เรื่องหนุกสุขหัวใจ คิดถึงเธอเหลือเกิน ความคิดนี้ดีที่สุด คิดถึงหมดหัวใจ